เห็นไหมเปา อ๋อ มันจะมากัดปู่หรือเปล่า เปา มันจะมากัดปู่แล้วอะ เออ มันตัดอ้อย รถตัดอ้อย เปารู้สิ คือรู้ ถอยอะไร เขาเดินหน้า อ๋อ มันมีรถอัน 10 ล้อขับตามด้วยอ่ะ เก็บไปด้วย โอ้ มาแล้วเปา อ๋อ